อ
อันนี้ไง
มันไม่ใช่คำชมนี่ เป็นคำบอก
คำเนี่ย proud of you ภูมิใจไง ความภูมิใจไม่ชมเหรอ
เป็นความรู้สึก
อ่ะได้กันพูดมาให้ครบ5คำได้อ่ะพูดแล้วนะอ่ะไม่เอานะ
มาเรามาบอกความชมบอกแบบความรู้สึก
เอาสิ
อ่า
ที่เราอยากบอกเขาสัก5ประโยคเป็นการส่งต่อมอบสิ่งดีๆให้กันและกัน
สิ่งดีๆให้กันละกัน
ก่อนปิดไลฟ์ไปด้วยสิ่งดีๆคนละ5ประโยค
ห้าประโยค
สลับกันไหมคนละคำ
คนละคำเหรอ
ใช่คนละ5คำสลับกัน5รอบ
คนละคำหรือคนละประโยคอะ
คนละประโยค <laughs> คนละประโยคคนละประโยคโอเคค่ะ
คนละประโยคโอเค ก็พีพีเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถ
ไม่ได้เป็นความรู้สึก
ไม่ใช่เก่งมันเป็นคำชมภูมิใจเป็นความรู้สึก
เป็นไงล่ะ
เออ
ภูมิใจก็เป็นคำชม
ยังไง
ภูมิใจกับคำชมชมไหมฮะเห็นไหมพัก
ชม
แล้ว
งานนะ
เอาแล้วเก่งอ่ะเก่งเป็นความรู้สึกเหรอ
ความรู้สึก
เก่งในความรู้สึกไหมคะ
รู้สึกว่าเขาเก่งอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันรู้สึกเก่ง
อ่า อ่าผมก็ภูมิใจเหมือนกันนะ
ไม่จบ ไม่จบ
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำมาคนละประโยค
เก่ง
เก่งพีพีเขาเป็นคนเก่งเขา
เก่ง
ปีนี้ก็เป็นปีที่เขาแบบทำงานเยอะแยะมากมายนะได้เจองานที่หลากหลายแล้วก็เป็นนี่ global ambassador
ไม่ได้เป็นหนี้
แต่ถ้าใช้เงินอย่างเงี้ยอาจจะเป็นหนี้ได้
ซื้อสดตลอด
อ่า บัตรเครดิตอ่ะ
เต็มตลอด
<laughs> Global Ambassador ของ Balenciaga เห็นไหมเขาเก่งแล้วเขาก็ทำเพลงทำอะไรไปขึ้น festival มากมายนะเขาเก่งแล้วก็ปีนี้เขามี fan meet เป็นของตัวเองจัดงานใหญ่ได้เขาเป็นคนที่ มีพัฒนาการอยู่ตลอดทั้งปีพี่เขาเป็นคนที่ น่ารักด้วยนะนิสัยดี
เออ
นิสัยดีหมายถึงว่าเก่งทั้งในความสามารถแล้วก็ในความเป็นมนุษย์เขาก็เป็นคนที่มีจิตใจน่ารักดูแลคนรอบข้างอ่ะสองนะ
อ่าสองอ่ะสองสองสอง
สองนะ เก่งนะน่ารักสองเฮ้ยพี่เขาก็เป็นคนที่
อันนี้สองเหรอ
ดูดีวันดูดีคืน
เออ
เพราะว่าเขาดูแลตัวเองเป็นอย่างดีทาครีม บำรุงตลอดเข้าคลินิกนะ
ทาเยอะไปแต่สิวขึ้นแล้วนะ
เอ ออ่ะเก่ง ใจดี
ดูดีวันดูดีคืน
ดูดีคืนนะ
ดูดีเก่งดูดีใจดี
อ่า และเขาก็ยังมีเมตตาด้วยเพราะว่าปีนี้เขาเพิ่งไปบริจาคที่โรงพยาบาลมา กี่พันล้านนะ
นี่คืออะไรเนี่ยช่วงอะไรอวยกันเอง
กี่พันล้านนะ
อวยกันเอง
กี่พันล้านนะ
เกือบประมาณคือเกือบเกือบหมื่นกว่าล้าน
เออ
เออ
เป็นเงินวอนไง
อ๋อ ก็ยังเยอะอยู่ดีอ่ะ แล้วก็สุดท้ายพีพีเขาเป็นคนที่
อ่ะ
มีรสนิยมแบบชั้นเลิศ
เออ
การแต่งตัวการแบบ
ใช้คำอะไรเนี่ย
การเลือกแบบใช้ของอะไรอย่างนี้
อ่า
แบบต่าง
ใช่สมแล้วที่เป็น global brand ambassador
ๆใช่ใช่
ขอบคุณครับ
อืม
มาพี่พี เราอย่ายอมแพ้ค่ะ
ได้ครับ
เขาดูดีน่ารักใจดีเมตตา
ดูดีน่ารักใจดีเมตตาแล้วก็รสนิยมดีใช่ไหมอ่า
ยมดี เฮ้ยทำไมเป็นเรื่องตลกกันเนี่ยพี่ด้วยเขาพาไปแล้วตลกอย่างเลย ไม่เขาบอกเนี่ยพีพีเขาเป็นคนรสนิยมดีพอแปลปุ๊บบริบทเป็น <laughs> รสนิยมดี <laughs> เนี่ยความหมายเปลี่ยนเลยนะ <laughs> ใจดีใจดี
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาแบบ
<laughs> อ๋อ
นี่ทีมไลฟ์เรา
เขาพูดเล่นเฉย
อ๋อ
โดนหมดแล้ว
ไม่ใช่อ๋อ <laughs> รสนิยมดี
ขัดพี่แล้วนะขัดพี่แล้วนะ
เขาแปลสองคนในทีเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
รสนิยมนี้นี่ขำก็รสนิยมอ่ะอย่างงี้ต่อเออ
อ๋อ แล้วไป
อ่ะ บิลกินเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ
อ่า
เป็นคำชมมีความรับผิดชอบครับเขาเป็นคน ตั้งใจทำงานเขาเป็นคนที่รับงานอะไรมาเนี่ยเขาจะเต็มที่กับสิ่งที่เขาทำมาตลอดแล้วก็เขาก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับผมงานอะไรที่มันเป็นโจทย์ยากๆงานใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆพร้อมที่จะรับงานใหม่ๆพร้อมที่จะเจองานดีๆใหม่ๆอีกมากมายครับผม บิวกินเขาเป็นคนที่ มีความสามารถ คือทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเขาก็มีความสามารถมากอะไรเงี้ยงานเขาแต่ละงานก็จะเป็นงานที่ ดีขึ้นตลอดตลอดขึ้นไปอะไรอย่างงี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม
เราต้องจับพี่กินไว้นิดนึงเดี๋ยวพี่กินกำลังจะลอย
ลอยละลอยละเกือบละนิดนึง
ไม่ผมรับไงผมรับวันนี้เป็น infinity ไง
เขาเป็นคน เขาเป็นคนมีจิตใจอ่อนโยน แบบจิตใจเขาจะไม่เหมาะกับแบบคำพูดเขาอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนจิตใจอ่อนโยนลึกๆลึกๆแบบอาจจะลึกนิดหน่อยแต่
เออ อ่า
ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนอ่อนโยนเขาเป็นคนแบบว่าเขาเป็นคนแบบรักคนรอบๆตัวเขาเขาเป็นคนดูแลเอาใจใส่คนรอบๆตัวเขาดีมากครับผมแล้วก็สุดท้าย บิลกินเป็นคนที่อ่ะน่ารักเหมือนเดิมเสมอละกัน
อื
เรา
ม
รู้จักกันมาประมาณเท่าไหร่7 ปี7 ปี
ประมาณเกินแล้ว 7-8 ปี 7-8 ปี
7-8 ปีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็น่ารักตลอดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ย7-8 ปีแล้วอะเร็วเนาะ
ฮะ
7-8 ปีแล้วอะ
ไม่เร็วนะ
<laughs> 7 ปีแล้วอะเออ
ก็ 7 ปี 8 ปีแล้วครับผม
ใช่ มาวันอย่างที่บอก88ทั้งทีได้ชมกันแบบนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการส่งต่อพลังงานบวกให้กันและกันนะคะและแฟนๆคนไหนนะคะที่อยากจะได้พลังงานบวกก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะอย่าลืมนะคะไปเล่นแฮชแท็กของเรากันนะคะ
แค่เมทของเรากี่ปีแล้วเนี่ย2-3 ปีเหรอ
2 ปีจะเข้า
2 2
2 ปี
อันนี้แล้ว
ใช่
อ้าว
โอเคค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเรานะอย่าลืมค่ะไปเล่น #BKPP c a m e CO88 นะคะนี่คือ แฮชแท็กของเราในวันนี้
ครับ
ได้ครับ
ใช่ค่ะส่งต่อพลังงานบวกให้กันนะคะวันนี้นะคะไลฟ์ของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของเรากันแล้วนะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะด้วยภาพของ CEO น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
เดี๋ยวไปเรื่อย
ยังซื้อได้นะคะสำหรับ Lazada เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษ 8-9 สิงหาคมนะคะสามารถซื้อได้เลยนะคะเข้าไปช้อปปิ้งใน
ๆไปอีก
นี่นะฮะนี
Lazada กันได้มีส่ว่นลด
ก็คือวงการมายานะเพราะว่านี่กล้องรับแคบตานี่ดูสคริปต์อย่างงี้ สำหรับใครที่ก็ยังอยากจะซื้อในวันนี้ยังซื้อได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือกล้องรับแค่บ๊ายบายดูแบบยิ้มแย้มนี่จออยู่นี้เนี่ยเป็นการแบบ การหลอกดึงความสนใจนะอันนี้แบบให้ความรู้เป็นเกร็ดความรู้
ไม่เพื่อความถูกต้องในข้อมูล
ใช
อ่า
่
ใช่ใช้แล้วริมฝีปากจะชุ่มชื้นและกระจ่างใส
มันพูดผิดไม่ได้พูดผิดไม่ได้เดี๋ยวคนเข้าใจผิดไง
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่
ชอบครบ599 บาทค่ะลดไปเลย30 บาทอันนี้ท่องได้
ห้องนะ
699 บาทส่งฟรีค่ะซื้อครบ 1,000 ได้ร่มเมื่อตะกี้เลย
เหลือบแอบเหลือบแล้วเมื่อกี้แอบเหลือบ
1,550 บาทได้กิฟต์ตอกแล้วก็ได้ลุ้นจับฉลากโปสเตอร์กันด้วยนะคะ
แหม ฮะ
สำหรับฝั่งจีนนะคะเราเหลือแค่2เซตนะคะก็คือ Summer Susa Set A Summer Susa Set B ซึ่งเป็นเซตที่มีพวงกุญแจนะคะใครที่อยากได้ Griptok ให้รีบวิ่งมาฝั่งไทยเพราะว่า Griptok ของจะหมดแล้วขออัปเดตออเดอร์ยอดสุดท้ายนะคะก็คือออเดอร์เหลือหลัก10แล้วจริงๆใครที่ไม่ทันต้องรีบซื้อนะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะเราประกาศผลกันพรุ่งนี้นะ9สิงหาคมเวลา2ทุ่มนะคะผ่านช่องทาง
อืม
Facebook ของ c a r e m a t นะคะแล้วมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะตอนนี้ยังซื้อทันนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ CEO ทั้งสองท่านพี่กินพี่พีนะคะก็จะต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขใน8เดือน8และสุขตลอดปีเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย